สวัสดีนะครับ ก็คงเป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่าวัคซีนที่จะเข้ามาในอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าหรือในอนาคตเนี่ยก็น่าที่จะเน้นเป็นวัคซีนแอสตราเซเนกานะครับแล้วก็ซีโนแวคก็อาจจะค่อยๆผ่องถ่ายลดน้อยลงไปนะครับ คำถามแรกที่สำคัญก็คือว่าแอสตราหรือซีโนแวคดีกว่ากันนะครับผมต้องตอบด้วยความเป็นกลางนะครับจากข้อมูลที่เรามีทั้งในต่างประเทศและในประเทศไทยเนี่ยข้อมูลให้ข้อมูลที่ตรงกันนะครับว่า ซีโนแวคเนี่ยเป็นวัคซีนที่ประสิทธิภาพมันจะเป็นม้าตีนปลายก็คือประสิทธิภาพในเข็มแรกอาจจะยังก้ำๆกึ่งๆอยู่แต่ว่า ซีโนแวคเนี่ยมีข้อดีคือว่าเข็มที่2ฉีดใน4สัปดาห์หลังจากเข็มแรกเพราะฉะนั้นภูมิต้านทานก็จะเกิดขึ้นเร็วมากๆนะครับ ส่วนแอสตราเซเนกาเนี่ยเขาไม่แนะนำให้ฉีดเร็วกว่า2เดือนก็คือ8สัปดาห์หลังจากเข็มแรกเนื่องจากว่าประสิทธิภาพ ภูมิต้านทานของแอสตราเซเนกาในเข็มแรกเนี่ยยังคงอยู่หรือว่าถ้าฉีดกระตุ้นเกินไปภูมิอาจจะขึ้นได้ไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นแอสตราเซเนกาเนี่ยจะเป็นม้าตีนต้นที่ฉีดไปแล้วเนี่ยภูมิต้านทานจะขึ้นค่อนข้างจะสูงในเข็มแรกเลยแต่ขณะเดียวกันเข็มที่2คุณต้องไปรอประมาณ3เดือนตามข้อกำหนดของสากลนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละอันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันแต่สรุปสุดท้ายฉีดตัวไหนก็สามารถที่จะปกป้องตัวคุณได้เหมือนกันนะครับอีกอันหนึ่งที่เป็นข้อควรพิจารณาทั้ง2ตัวเหมือนกันก็คือว่าอย่างซีโนแวคซีโนฟาร์มนะครับและแอสตราเซเนกาผมขอพูดจากซีโนแวคก่อนว่าณปัจจุบันเนี่ยได้ข่าวว่าประเทศจีนได้มีการอนุมัติให้ใช้ซีโนแวคในเด็กที่อายุน้อยแล้วอายุน้อยกว่า10ปีนะครับดังนั้นเนี่ยในอนาคตเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นส่วนตัวของผมนะก็คือเราอาจจะต้องรอดูข้อมูลว่าหลังจากเด็กน้อยๆฉีดไปแล้ว6เดือน มีปฏิกิริยาอย่างไรเป็นอย่างไรแต่จากข้อมูลเราเรียนรู้จากวัคซีนอื่นๆในเด็กแล้วนะครับว่าเด็กเนี่ยปฏิกิริยาร่างกายเกิดภูมิต้านทานได้ค่อนข้างรวดเร็วและเยอะกว่าผู้ใหญ่มากเพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยจึงมี reaction มีไข้หรือไม่สบายเนื้อสบายตัวได้ เยอะกว่าในผู้ใหญ่นะครับดังนั้นเนี่ยปกติแล้วเราก็อาจจะต้องรอประมาณสัก6เดือนนะครับหลังจาก6เดือนก็คือสิ้นปีนี้เนี่ยวัคซีนผ่านไปแล้วก็เราก็อาจจะสบายใจขึ้นแล้วก็ประเทศไทยก็อาจจะอนุมัติให้ฉีดในเด็กได้นะครับเพราะฉะนั้นในเด็กก็จะเป็นข้อดีในเรื่องของซีโนแวคนะครับที่เราจะมีข้อมูลการฉีดในทั้งในประเทศไทยและในต่างประเทศด้วยมาใช้ในการพิจารณาส่วนแอสตราเซเนกาก็คงจะต้องพิจารณารอเร็วๆนี้นะครับว่าจะได้สามารถฉีดในเด็กเล็กๆได้หรือไม่ ผมให้หลักการนี้นะครับวัคซีนเนี่ยที่ มีฉีดในเด็กนะครับในเด็กเนี่ยสมัยลูกผมเล็กๆนะครับก็ฉีดวัคซีน2ขาเลยนะครับเข็มหนึ่งขาซ้ายขาขวาแล้วก็อีกอันหนึ่งหัวไหล่เพราะว่าเราไม่อยากไปโรงพยาบาลพาลูกไปบ่อยๆแล้วก็เสียทั้งเวลาเดินทางเสียเวลางานแล้วก็ลูกก็กระจองงอแงเดินทางก็ลำบากนะครับฉะนั้นวัคซีนเนี่ยแต่ละตัวออกฤทธิ์แตกต่างกันอย่างเช่นวัคซีนคอตีบไอกรนบาดทะยักเนี่ยแรกๆก็ฉีดคนละเข็มใช่ไหมครับแต่ลูกเจ็บอะครับเขาก็เลยผลิตเข็มเดียวกันรวมด้วยกันนะครับมีหลายๆตัวร่วมกันซึ่งแสดงให้เห็นว่าวัคซีนเนี่ยฉีดร่วมกันได้ เพียงแต่ว่าในกรณีของโควิดเนี่ยเป็นวัคซีนใหม่ ดังนั้นเรายังไม่รู้ปฏิกิริยาของวัคซีนตัวนี้กับวัคซีนตัวอื่นๆดังนั้นเขาจึงทำให้มันแยกเข้าไว้เวลาเกิดปัญหาเราจะได้สามารถแยกได้ว่าปัญหานี้มันเกิดจากตัวไหนนะครับแต่หลักการง่ายๆก็คือว่าสมมติว่าคุณไปเจอสุนัขกัดและแผลเวอะหวะนอนอยู่ที่พื้นนะครับคุณจะได้รับวัคซีน2ตัวคือ วัคซีนป้องกันบาดทะยักแล้วก็วัคซีนพิษสุนัขบ้านะครับ คุณจะได้รับการฉีดในวันนั้นทั้ง2ยี่ห้อเพียงแต่ว่าเขาจะไม่ฉีดที่แขนฝั่งเดียวกันเพราะว่ามันเจ็บเนาะก็แบ่งๆกันฉีดเพราะว่าตัวเนื้อวัคซีนมันจะมีน้ำถ้าฉีดไป2ตุ่มที่แขนจุดเดียวกันเนี่ยมันคงจะบวมแล้วก็ปวดมากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่วัคซีนฉีดพร้อมกันณวันที่คุณเกิดอุบัติเหตุพร้อมกันสามารถฉีดร่วมกันได้ครับเพราะวัคซีนออกแบบให้มันทำหน้าที่ของตัวมันเองนะครับไม่ได้เป็นลักษณะเหมือนคุณไปต่อคิวเข้า ซื้อ 7-Eleven ต้องต่อตามคิวออกฤทธิ์ต่อเบอร์1ก่อนแล้วค่อยเบอร์2วัคซีนเนี่ยพอฉีดไปปุ๊บแต่ละคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองไม่ต้องไปกังวลเรื่องนี้นะครับต่อคำถามที่หลายๆคนกังวลว่าประสิทธิภาพของวัคซีนจะดีไหมนะครับนักวิจัยและอาจารย์ทั่วโลกบอกงี้ครับว่าวัคซีนมีประโยชน์มากกว่ามีโทษประสิทธิภาพอาจจะไม่ได้สมบูรณ์ 100% แต่เราจะไม่มีข้อมูลณวันนี้แน่นอนว่าวัคซีน A กับ B มีผลอย่างไรวัคซีน A กับ D E F มีผลอย่างไรถ้าหากว่ารอประสิทธิภาพก่อนนะฮะคุณก็จะเสียประโยชน์จากวัคซีนดังนั้นโดยหลักการง่ายๆนะครับถ้าคุณจำเป็นต้องใช้วัคซีนในการฉีดพร้อมกันเพื่อการรักษาทั้ง2โรคที่เป็นปัญหาเหมือนกัน คุณก็ควรจะต้องฉีดถ้าจำเป็นก็ต้องฉีดนั่นหมายความว่าถ้าวันนี้คุณเกิดอุบัติเหตุต้องฉีดกันบาดทะยักไม่งั้นเป็นบาดทะยักรุนแรงใช่ไหมครับแล้วต้องไปฉีดโควิดพอดีก็ฉีดโควิดข้างนี้แล้วก็บาดทะยักอีกข้างหนึ่งอันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเราก็เคยทำมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวัคซีนสามารถฉีดพร้อมกันได้เพียงแต่วัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยเนื่องจากว่าสายพันธุ์ของตัว วัคซีนบางชนิดอาจจะมีความเหลื่อมล้ำในเรื่องของการพัฒนาแล้วมีการใช้ตัวเหนี่ยวนำเป็นตัวอะดีโนไวรัสก็คือไข้หวัดใหญ่เหมือนกันเขาก็เลยกลัวว่ามันจะมี cross reaction หรือมีปฏิกิริยาต่อวัคซีนต่อกันและกันเขาก็เลยแนะนำให้ฉีดห่างกันนะครับเพราะว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่ก็ไม่ได้รีบนะครับตัวที่รีบก็คือวัคซีนโควิดดังนั้นถ้าเกิดว่า ต้องชั่งน้ำหนักระหว่าง2ตัวก็ไปรับวัคซีนป้องกันโรคโควิดก่อนนะครับไข้หวัดใหญ่ไปที่ไหนก็ได้ครับฉีดง่ายๆนะครับรับง่ายๆ คนที่มีประจำเดือนฉีดวัคซีนได้ไหมนะครับก็ต้องตอบอันนี้เป็นความเข้าใจในคนสมัยโบราณจริงๆหรือว่าคนที่ยังเป็น conventional แบบเดิมๆก็คือว่าเวลามีประจำเดือนหรือมีไข้ทับฤดูก็คือไข้ทับฤดูก็คือมีไข้ตอนมีประจำเดือนนะครับเขามี technical term ว่าไข้ทับฤดูเขาก็กลัวว่าจะต้องฉีดวัคซีนแล้วมันจะมีปัญหานะครับในปัจจุบันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับการมีประจำเดือนไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการรักษาทางการแพทย์ใดๆทั้งยากินยาฉีดนะครับเพียงแต่ว่าในสมัยโบราณคือมีประจำเดือนแล้วก็จะรู้สึกไม่สบายตัว มีไข้หงุดหงิดหรือมีอะไรก็ตามที่ทำให้ร่างกายไม่ค่อยสบายเขาก็เลยมีกุศโลบายอยากให้เลื่อนไปก่อนให้ร่างกายสมบูรณ์แต่โดยตามหลักแล้วไม่ได้มีข้อห้ามและข้อสุดท้ายมีคนคำถามเยอะมากนะครับว่าแล้วยาควรจะต้องหยุดหรือไม่หยุดอย่างไรนะครับหลักการง่ายๆอย่างนี้นะครับทั้งองค์การอนามัยโลกแล้วก็ หน่วยควบคุมโรคหรือ CDC ของอเมริกา รวมทั้งอาจารย์แพทย์แต่ละคนก็อาจจะให้ความเห็นที่แตกต่างกันออกไปนะครับ แต่หลักการง่ายๆอย่างนี้ครับว่า ถ้าคุณรักษาโรคเรื้อรัง เช่นโรคเบาหวาน ความดัน หอบหืด โรคมะเร็งหรือโรคต่างๆ เหล่านี้ แล้วก็ต้องใช้ยาเพื่อที่จะทำให้โรคต่างๆ เหล่านี้สงบคงที่ ยาสำหรับโรคเหล่านี้ไม่ต้องหยุดยา เพราะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันโดยตรง การที่หยุดยาคุณต้องตั้งคำถามตัวเองว่า ถ้าหยุดยาแล้วทำให้โรคต่างๆ เหล่านั้นมันกำเริบหรือเปล่า ถ้าโรคมันกำเริบก็ไม่คุ้มค่ากัน เพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยยาเหล่านี้เนี่ยอาจารย์แพทย์ท่านหนึ่งบอกว่ายาของวัคซีนโควิดเนี่ยก็คือเหมือนวัคซีนตัวหนึ่งนะครับ เหมือนคุณ เข้าไป 7-Eleven คุณไม่ต้องทำอะไรครับ ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรนะครับ เพราะวัคซีนมันเข็มเล็กๆ ไม่ต้องมีเทคนิคขั้นตอนใด ๆ ไม่ต้องเตรียมตัวก้าวเท้าแบบไหน หรือว่าต้องคิดอะไร หรือต้องทานเครื่องดื่มอะไร คือจริงๆแล้วไม่ต้องคิดเยอะ คนพวกเราบางครั้งกังวลมากจนเกินไป หรือตั้งเงื่อนไข100 ข้อสำหรับตัวคุณเองนะครับทำให้คุณเกิดความกังวลมากจนเกินไป ดังนั้นโดยตามหลักง่ายๆ ถ้าเป็นยาสำหรับโรคเรื้อรัง คุณไม่มีความจำเป็นจะต้องหยุดนะฮะ เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัววัคซีนโดยตรง และวัคซีนเนี่ยทำหน้าที่ในการกระตุ้นภูมิทำหน้าที่คนละที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ไม่เกี่ยวข้องกัน แต่ว่าในที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยมีกรณีของคนที่เกิดภาวะเส้นเลือดหดตัวนะครับทำให้เกิดอาการคล้ายอัมพฤกษ์อัมพาต ดังนั้นในคำแนะนำเบื้องต้นเรายังไม่รู้ที่มาที่ไปชัดเจนนะครับ ดังนั้นใน อาจารย์หลาย ๆ ท่านจึงแนะนำให้เราหยุดยาที่เป็นยาไมเกรน เพราะจะทำให้เกิดการหดตัวของหลอดเลือด เช่นกลุ่มคาเฟอร์กอต อาแวไมแกรน ทริปแทน โทฟาโก อันนี้ให้หยุดประมาณ 5 วันนะครับ หรือยากลุ่มทริปแทนก็เป็นยาลดอาการปวดหัวแบบเฉียบพลันนะครับ ก็จะหยุดประมาณสัก 24 ชั่วโมง โดยตามหลักนัยยะของยาพวกนี้ครับ คือเป็นยาที่ใช้ชั่วคราวเวลาที่ปวดหัวนะครับ ไม่ใช่ยาที่กินต่อเนื่อง เหมือนยาโรคกระเพาะที่กินกันเป็นเดือนๆ ยาโรคต่างๆที่กินต่อเนื่องหยุดไม่ได้ เช่นยาความดันเบาหวาน ฉะนั้นยาพวกนี้ครับ ความหมายง่ายๆก็คือว่าเป็นยาที่กินเมื่อมีอาการ เมื่อมีอาการปุ๊บถึงค่อยทาน ดังนั้นยาพวกนี้หยุดได้ ไม่ได้มีผลเสียอะไร เพราะว่าคุณไม่ได้กินทุกวันอยู่แล้วนะครับ บางทีก็ยังลืมเลยนะครับ ใช่ไหมครับ ส่วนยาต้านซึมเศร้านะครับ ยาพวกนี้เนี่ยเป็นยารักษาระยะยาว ยาพวกนี้ออกฤทธิ์ระยะยาวนะครับ การหยุดขอให้หยุดประมาณ 24 ชั่วโมงนะครับ ในบางคนคิดง่ายๆเลยนะ เราเองเรายังลืมกินบ่อยๆเลยนะ เพียงแต่ว่าหลักการในเบื้องต้นนะครับ ยากลุ่มพวกนี้เขาแนะนำให้หยุดกินประมาณ 24 ชั่วโมงก่อนที่จะไปฉีดวัคซีน และหลังจากฉีดวัคซีนก็คงจะต้องดูอาการ แล้วก็ประมาณสัก 24 ชั่วโมงหลังจากนั้นถ้าไม่มีอาการอะไรก็สามารถที่จะทานได้นะครับ ยาตัวที่แนะนำให้หลีกเลี่ยงนะครับ หลีกเลี่ยงหมายถึงไม่ได้เป็นข้อบังคับข้อห้ามแบบนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าเป็นยาซึ่งอาจจะทำให้เกิดการเส้นเลือดหดตัวได้ เช่นยาแก้ไข้หวัดที่มีกลุ่มของตัวเอฟรีดีน เอฟรีดีนเนี่ยจะเป็นยาลดน้ำมูก แต่ว่าบางคนกินแล้วใจสั่นเต้นแรง ซึ่งเขาไม่อยากให้เกิดภาวะแทรกซ้อนแบบนั้นก่อนฉีดวัคซีน เพราะวัคซีนเราก็กลัวอยู่แล้ว ถ้าไปกินยาที่ใจกระตุ้นตึกตักตึกตักรุนแรง เดี๋ยวอาการจะไปกันใหญ่นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความตระหนกตกใจ แล้วก็ยาที่กินแล้วทำให้ใจสั่นแบบนี้ต้องหลีกเช่นกลุ่มซูโดเอฟรีดีนยาลดน้ำมูกแต่ถ้าเป็นยาที่กินแล้วง่วงนอนพวกนี้ครับเป็นยาที่เป็นครั้งเป็นคราวในบางคนที่ยังเป็นหวัดแล้วต้องกินยาพวกนี้นะครับหลักการเบื้องต้นคือคุณไม่ควรไปฉีดวัคซีนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องมีปัญหาครับยาพวกนี้ไม่ได้กินเป็นประจำยกเว้นยากลุ่มที่เป็นยา ไข้หวัดแบบไม่ง่วงเช่นเซอร์ทิริซีนหรือยากลุ่มต่างๆยาพวกนี้ไม่ได้มีปัญหาครับก็กินต่อเนื่องไปได้ไม่มีปัญหาส่วนในกรณีที่คนบอกว่าฉีดวัคซีนแล้วต้องดื่มน้ำเยอะๆหลายๆลิตรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันก็เป็นภาวะปกติผมเองตอนฉีดวัคซีน ไม่ได้มีอาการอย่างที่เรียนไปในคลิปก่อนๆเพราะฉะนั้นผมเองก็ใช้ชีวิตเหมือนเป็นปกติไม่ได้ทำมากกว่าปกติหรือทำน้อยกว่าปกติใดๆนะครับส่วนในอนาคตนะครับคือณปัจจุบันเนี่ยหลักการง่ายๆของสมาคมวิชาชีพก็บอกงี้ครับว่าถ้าในกรณีที่คุณรักษา โรคแล้วก็กินยาแก้อักเสบเช่นยารูมาตอยด์หรือยาอะไรก็ตามที่เป็นกลุ่ม เป็นปกติไม่ว่าจะเป็น NSAID ก็ตามในอเมริกาเขาบอกว่าถ้าคุณกินอยู่แล้วมาตั้งนานแล้วก็ไม่ได้เกิดปัญหาเขาแนะนำให้ทานต่อไปเรื่อยๆเพราะยากลุ่มพวกนี้ใช้ในการควบคุมโรคที่คุณเป็นอยู่บางครั้งถ้าหยุดเลยอาการคุณกำเริบเลยก็มีเหมือนกันดังนั้นให้พิจารณาความจำเป็นในการที่จะหยุดยาเป็นตัวๆไปแต่โดยตามหลักแล้วยาพวกนี้ไม่ต้องหยุดยากินใช้ต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะวัคซีนเหมือนวัคซีนไข้หวัดใหญ่ถ้าคุณไปฉีดบาดทะยักไข้หวัดใหญ่คุณทำยังไงทำแบบเดียวกันนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับใครมีคำถามอะไรก็ถามได้2ช่องทางนะครับก็คือทาง YouTube นะครับแล้วก็ทาง Facebook Inbox มาถามหมอนัทโภชนาการนะครับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีราตรีสวัสดิ์ครับ